กัดฮะ กัดฮะ อยู่ฮะ อยู่ฮะ นี่ ขอสักทีเหอะ แหมฝากนะนะเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยครับผมกบยาง HD ครับผม โอเคครับ ก็โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับผมอยู่กับผมแบงค์ บี เอส เอฟ ครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปพิเศษครับผมก็ได้เหยื่อตัวใหม่มา test ครับผม เป็นเหยื่อค่ายลำปาวครับผม เป็นกบยางรุ่น เอช พี ครับผม ก็ขนาดประมาณ สามจุดห้า เซนครับผมน้ำหนักก็อยู่ประมาณหก หกกรัมครับผม ถือว่า รูปทรงสวยเอาเรื่องครับผมใบหลิวหนึ่งใบครับผม ใบหลิวหนึ่งใบ เนี่ยครับผม body เหยื่อครับ เราจะมาลอง test เนี่ยครับผมสภาพบรรยากาศหมายครับ ก็เป็นหมายบ่อร้างที่ผมมาจากคลิปที่แล้วครับผมจาก อี พี ที่แล้วครับจะมาลอง test เหยื่อดูครับผม เหยื่อจากค่ายลำปาวเราจะทะลวงหมายปลาช่อนได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับ แดดร้อนๆอย่างนี้มันจะ มีแต้มหรือเปล่านะ ค่อยๆเคาะครับผม อือหือ มีตัวมีตัว มีตัวนะ เห็นหญ้านะ น้ำหนักก็ตีออกดีอยู่นะ ถือว่าก็ตีไกลได้พอสมควรนะ กัดฮะกัด อยู่ฮะ อยู่ฮะ นี่ไง โอ้โหหลุด เอ๊ ได้เรื่องครับผมมันไปติดหญ้าครับ ไปติดหญ้าตรงนี้ครับ เอ๊กี้วัดอยู่นะ ปากมันดันไปติดหญ้าครับผมหลุดไปเลย เนี่ยครับผมได้เรื่องครับผม กบยางรุ่น เอช พี ครับผม จากค่ายลำปาวเราครับผม เอ ลองใหม่ฮะ จะมีแต้มอีกหรือเปล่านะฮะ ขอสักทีเถอะ แหม หลุดไปหลายตัวแล้ว นี่ครับ ไซส์จิ๋วอย่างเงี้ยครับชอบหลุด แต่ก็ ไม่อาจจะต้านทานโอ้โหเต็มเข้าเต็มคำเลยอะ ต้านทาน กบยางลำปาวได้ครับเอ้ยกบยาง เอช ดี ครับผม จากค่ายลำปาวครับผม นี่ครับ โอ้โหทะลุครับผมตัวเบ็ดคมๆอะ สุดยอดครับผมไซส์สวยอยู่นะเนี่ย โอเคครับผม ฝากนะนะเพื่อนๆ ติดตามผลงานด้วยนะครับกบยาง เอช ดี ครับผม นี่ครับผม กบยาง เอช ดี จากค่ายลำปาวครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวตามตัวกันอีกครับผมเดี๋ยวหาผลงานกันต่อไปครับ โอเคครับ กัดฮะกัดกัด นี่ นี่ เต็มเต็ม รู้ว่าปลาหลุดหรือยังอะผมรู้ว่าปลาหลุดอะ รู้ว่าปลาหลุดไปแล้ว โอ้โหทะลุ หืมทะลุตาไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว ใจเย็นใจเย็นเพื่อน แหมดิ้นดีจริง นี่ครับนะนะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมกบยาง HD ครับผมจากค่ายลำปาวเราครับ โอเคครับเบ็ดคมๆเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวตามตัวกันอีกครับ โอเคครับ กัดฮะ เต็มคำเลยฮะไอ้จ่อย นะเข้าร่มก่อนนะ คิดว่ากัดไม่โดนนะเมื่อกี้ <laughs> ดีนะส่งสายทันนะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูไซส์ปลา เนี่ยครับ ไซส์จิ๋วแล้ว เนี่ยครับ ทะลุครับเบ็ดคมๆครับผม กบยาง HD ครับผม จากค่ายลำปาวครับส่งมาให้เทสครับผม เหยื่อน้ำหนักดีครับผมตีไกลครับ ใบหลิวใบหลิวครับผม ดัดปลายครับผม เคาะน้ำครับผม ถือว่า เยี่ยมครับผม เป็นแต้มครับโอเคครับผมฝากนะนะเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยครับผมกบยาง HD ครับผม โอเคครับ ก็โอเคครับนะนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วครับ ก็เป็นอีกคลิปมาเทสเหยื่อครับผมก็เป็นเหยื่อค่ายลำปาวครับผม เป็นกบยาง HD ครับผม คลิปนี้ก็ มีเวลาไม่มากก็ได้มาสามแต้มครับผมได้มาสามแต้มครับผมก็เป็นช่อนไซส์ป๊อกครับ ยังไงก็ฝากนะนะเพื่อนๆด้วยครับผมฝาก ตามฝาก กบยาง HD ด้วยครับผม ถ้านานาเพื่อนๆสนใจ อยากจะลองเอาไปใช้ดูครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ครับผมเดี๋ยวขึ้น ช่องทางการติดต่อครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากนะนะเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ